ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็อยู่ในช่องGODKUNGอีกเหมือนเดิมครับ ก็เล่นแรงเหมือนเดิมครับ จะขึ้นไตหนึ่งละ ก็ไปรับชมกันได้เลย เริ่มเลย อาจจะหน่วงๆนะว่าชาร์จแบตไปเล่นไปด้วย มันหน่วงๆนิดนึงหรอก ไม่เป็นไรหรอกเนาะทุกคน มาที่ห้องแล้วครับ ถ้ามีเสียงอะไรที่เข้าไปรบกวนในไมค์ก็ขออภัยนะครับ ก็แบบเล่นในโทรศัพท์อะเนาะ ก็แบบไม่มีคอมให้เล่นอะ ก็เป็นช่องหน้าใหม่ครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ได้เล่นไหนอะ เอารวมไม่ก็ได้ แต่นี้เราน่าจะเล่นเป็น Maloch
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
แบนแก๊กเลยเหรอ แบนตัวนี้แล้วเราเราไม่ใช่คนแบนนี่วะโทษที
ตามคุณเลือกแล้ว
เอา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ลงไป โอ้ยโดโล
ตามคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เล่นเป็น Maloch support ครับผม ตานี้คงไวมั้งไวเลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไวจะไหมเนี่ย <laughs> ไวเลยเนาะสลิมป่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอ่อ มีเอลสูแล้วฝั่งเขาก็เอลสูเป็นขาตายใช่ไหมวะมีอันตีแล้วมันหนีได้นิดนึงอะแค่นี้เราก็เป็นสลิมนะครับผม
เหลืออีกสิบวินาที
ไม่เป็นโตโร่ครับ เป็นลมทางฝั่งนั้นครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เล่นฟาร์มเดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูครับ ผมก็จะเอาบันฟาร์มเหมือนกันครับ
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ ROV
ก็ฝั่งนั้นจะมีเอลซูครับ มีบัตมีโตโร่มีเลน่ามีทาราฝั่งเราก็มีสลิมมาลอด คิวเลนมอทอสแล้วก็ น่าจะเป็น อะไรวะ เมโล
Maloch
อะไรวะ ลืม เอาผิดทาง
ช่วยดู มอทอส
ผิดทางผิดทางโทษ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  คุยไปเลย
ช่วยดู สลิม
เฮ้ย
First blood. สุดยอด
เวอร์ ตัวอะไรเนี่ย กินแจกฟรีแล้วทำไมหัวใหญ่ๆกันนะ โอ้แหลกแหลก อะไรเนี่ยแจ้งเตือนทำไมเนี่ย เฮ้ยเอาสุดขนาดนั้นเหรอสลิม ไหนสุดเกิน ยอมรับในใจนายเลยว่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่รอของครับรอดาบแดงมา
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ไม่ตานี้มันดูชิวๆขนาดนั้นนะ
Dragon has been
An enemy has been defeated.
ได้อยู่ตานี้ก็ชิวๆอยู่มั้งไม่รู้ดิ มันแหลกอะ แบบมีสาม อืม โอ้โห โอเคตาย
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
โดดเข้าไปทำไมวะ เอออีชาเออใช่ใช่ใช่ เมโลอีชา
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
อ๋อ carry เราใคร carry เขาไปไหนอะ
Double kill.
สกอร์เราสกอร์เราก็สวยสิหนึ่ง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  ตองหนึ่งเลยอะ
An enemy has been defeated.
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated. Ultimate. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ติดจะตันอ่ะ <coughs> ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับคุณผู้ชม ฝากให้กดติดตามถึง หนึ่งพันซับด้วยครับ ก็ ถ้าใครว่างก็ไปเล่นเป็นเพื่อนได้เลยครับ ว่างเสมอครับ
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Your team has destroyed a tower. Double kill.
ทำไมมันจบเร็วจังเลยวะ <laughs> จบโคตรเร็วอ่ะ เออ
Dominating.
ไม่จบเร็ว เกิน
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Onslaught.
ถ้าจบเร็วนี้แบบโคตรดีเลยนะ ไม่แบบไม่ค่อยได้ตัดเยอะ
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Have been defeated. Bloodbath.
ขอโทษด้วย
ไม่เอาต่อเหรอเฮ้ย มันมันจะตายแล้วนะไม่เอาต่อเหรอ ได้แล้วเนี่ยสวย
An enemy has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
จบได้จบเลยนะ แต่เพื่อนเพื่อนงานเพื่อนจะไม่จบอะเพื่อนยื้ออะ
Legendary. Your team has destroyed a tower. Shut down.
อ้าว ชิบหายละอ้าว
Shut down. Ultimate.
จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน
Dominating.
แก้แค้นให้เพื่อน
Shut down. Your team has destroyed a tower. Legendary. Legendary. Shut down.
อ้าว ชิบหายแล้ว <laughs> ช่วยกูด้วย <laughs> ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยครับ ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยครับ
Enemy has been defeated.
ช่วยผมด้วยครับ
You have defeated an enemy.
จบได้เนี่ย จบละ จบไวจัด ดีแล้วดีแล้ว เอก็มา Diamond หนึ่งแล้วนะครับก็ มุ่งหน้าสู่อะไรวะ Commander ใช่ไหมครับน่าจะใช่แหละ ก็เลเวลยี่สิบห้าแล้วนะ เฮ้เลเวลยี่สิบห้าแล้ว ก็ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับก็ บ๊ายบายครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
Said no more counting dollars, we'll be, we'll be counting.